ในประเพณีในการบวชนาคช้างแห่งนี้เนี่ยเห็นจัดกันกี่วันครับผู้ใหญ่ครับ
3 วันวันแรกคือเชิญแขกมากินมาอะไรอย่างนี้นะมากินมาอะไรวันที่2คือแห่
แห่ไปไหน
ไปวังทะลุครับ
เพื่ออะไรผู้ใหญ่
คือมันเป็นความเชื่อของคนชาวกุย
ครับไปที่วังทะลุ
ครับผมบางปีถ้าช้างอยู่เยอะก็ไปเป็นร้อยครับ
อุ้ย
โด่งดังก็เพราะว่าช้างเป็นร้อยเชือกนี่แหละถึงดังไปทั่วโลก
ครับ ทุกครั้งประเพณีนี้นะทุกครั้งในบุญเดือน6นะฝนจะตก
วันไหนที่มีการแห่นาค เหมือนเจ้าพ่อวังทะลุจะทำให้ฝนตกก่อนที่ช้างจะเดินออกแดดทุกครั้งเลย
ในเรื่องของความเชื่อของนี่ครับศาลประกรรมครับพ่อ
โหศาลประกรรมเลยศาลที่นับถือมากๆเลยศาลประกรรมศาลประกรรมแรง
แล้วตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มากผู้หญิงไปจับไม่ได้นะ
ถ้าไปจับแล้วเป็นไงพ่อ
โห มีจะอะไรเป็นไป
เมื่อกี้เห็นมีพิธีในการไหว้ศาลประกรรม
ครับ
แล้วก็มีการเสี่ยงคางไก่
เสียงข้างไกล
คางไก่นี่เสี่ยงเพื่ออะไรพ่อ
เพื่อเสี่ยงดวงมันเป็นไงดีหรือมันไม่ดีก็ต้องเสี่ยงดูใช่
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับบรรยากาศวิถีชาวบ้านแต่ว่าดังไประดับโลกนะครับพิธีบวชนาคช้างนั่นเองที่จังหวัดสุรินทร์
ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับ
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน EP นี้เดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือการบวชนาคช้างนั่นเอง1ปีมีแค่1ครั้งเท่านั้นแล้วก็เป็นประเพณีการบวชนาคช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่บ้านของผู้ใหญ่ชื่อว่าผู้ใหญ่ดาวนะครับผู้ใหญ่ดาวเนี่ยเขาบวชลูกชายเขานะครับแล้วก็ตอนนี้แขกเรือเนี่ยเริ่มทยอยกันเข้ามาเยอะแล้วด้านหลังของผมนี้จะเป็นพิธีกรรมนะฮะในการขอขมากรรมในการก่อนที่จะให้นาคเนี่ยขึ้นไปบนหลังช้างเขามีความเชื่อเรื่องช้างมากนะที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ด้านนู้นครับนะฮะนาคอ๋องนะฮะที่จะเป็นนาคในวันนี้แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับซึ่งไม่เหมือนที่ไหนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการบวชนาคช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดสุรินทร์กันครับ ผู้ใหญ่ดาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นผู้ใหญ่
ครับผม
ที่หนองบัวแห่งนี้
ครับผม
ผู้ใหญ่ครับวันนี้เนาะจะมีการบวชลูกชายสิ่งหนึ่งที่ความเชื่อของคนที่นี่ครับในการบวชนาคช้างคืออะไรอะครับ
ครับผม คือการที่คนที่จะมีบุญบารมีถึงจะได้นั่งช้างได้บวชนาค ถ้าคนไม่มีบุญบารมีตรงจุดนี้จะไม่มีโอกาสได้นั่งช้างได้บวชนาคช้าง
อ๋อเป็นความเชื่อของคนที่นี่
ครับเป็นความเชื่อ
เดี๋ยวนั่นแสดงว่าไม่ใช่ใครทุกคนที่จะบวชนาคช้างได้
ครับครับครับผม
อ๋อโอเค
ครับผม
แล้วแต่คน
ครับผม
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเริ่มต้นมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ตัวนี้มันก็นานหลายปีผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
นั่นแสดงว่าผู้ใหญ่เกิดมาก็เจอเลย
เจอเลยครับเห็น
แล้วตัวผู้ใหญ่เองได้บวชนาคช้างไหม
บวชครับบวช
บวชเหมือนกัน
รุ่นผมบวชนี่ใช้ประมาณ108องค์รุ่นผม
เดี๋ยวนะ
ครับรุ่นนั้น
108 8รูปในการบวชนาคช้างโอ้ย
ครับผม ครับผม ความคิดของชุมชนชาวกวยของเราก่อนที่จะมีกำเนิดที่ว่าจะบวชนาคช้างเพราะอะไรผมจะพูดให้ฟังคือหนึ่ง
ครับ
การที่บ้านเราใช่ไหมเมื่อก่อนไม่มีอะไร
ครับ
มีแต่ช้างไปไหนก็ต้องใช้ช้างไปหาเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ต้องหาช้าง
อืม ครับ
แล้วเมื่อมีการบวช จะเดินทางไปจะเดินก็มันไกล
อ๋อ
ก็เลยมีแนวคิดที่ต้องมาขี่ช้าง
เหมือนเป็นยานพาหนะ
ครับผม
เมื่อก่อนมีทุกบ้านไหมผู้ใหญ่ช้างเนี่ยครับ
ก็ตรงจุดนี้ไม่ถึงกับมีทุกบ้านแต่คือว่ามันเป็นความผูกพัน
ครับ
เป็นความผูกพัน
นั่นแสดงผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมื่อสมัยก่อนก็มีช้าง
มีครับมีครับ
มีกี่เชือก
ทวดผมมี2เชือกครับ
2 เชือก
ผม
ทีนี้ในประเพณีในการบวชนาคช้างแห่งนี้เนี่ยเห็นจัดกันกี่วันครับผู้ใหญ่ครับ
3 วันวันแรกคือเชิญแขกมากินมาอะไรอย่างนี้นะมากินมาอะไรวันที่2คือแห่
แห่ไปไหน
ไปวังทะลุครับ
เพื่ออะไรผู้ใหญ่
คือมันเป็นความเชื่อของคนชาวกุย
ครับไปที่วังทะลุ
ครับผม
วังทะลุเนี่ยความเชื่ออันนี้ที่ผมทราบมาก็คือ
ครับผม
เมื่อสมัยก่อนเป็นแม่น้ำสองสายมาประจบกัน
ครับผมครับ
มีแม่น้ำ
มูล
มูลกับแม่น้ำชี
ครับผม
มาประจบกันตรงนั้นพอดีตรงวังทะลุแล้วพอแม่น้ำสองสายมาประกบกันเนี่ยเขาก็พาทรายมาพาดิน
ครับผมครับผม ครับผม
มาก่อตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นดอนบวช
เป็นดอน
ครับ ครับเป็น
เพราะฉะนั้น เมื่อสมัยก่อนผมว่าไม่ได้มีโบสถ์เหมือนสมัยนี้
ครับผม
ในการบวชคนที่เนี่ยคนชาวกุยเนี่ยก็จะไปบวชที่ตรงวังทะลุแห่งนั้น
ครับผม ครับผม
แล้วจนทุกวันนี้เรียกว่าดอนบวช
ครับผมครับ
ไปบวชตรงสันทรายตรงนั้นเลยครับ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
เหรอ
ครับผมคิดนะ
แล้วด้วยความที่สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไป
ครับผม
มีโบสถ์ขึ้นมาแต่
ครับผม
คนที่นี่ยังคงวัฒนธรรมเดิมอยู่
ครับครับครับ
ต้องพานาคไปที่
ครับ ดอนบวชวังทะลุครับผม
ดอนบวชก่อนไปทำอะไรครับ
มันมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้น
ครับ
ต้องเอา นาคของเราเอาลูกหลานของเราไปบอกกล่าว
ครับ
ว่าผมนำลูกชายของผมนะเจ้าที่เจ้าทางที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ครับครับ
ยังไงก็ดูแลลูกหลานของเราด้วยนะลูกหืลานของเราจะอุปสมบทต้องชี้แจงต้องอะไรครับผม
อ ม ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเห็นนะพิธีการก็คือวันนี้ครับภาพที่จะเห็นก็คือมีการแห่นาคช้างนะครับไปที่ดอนบวช
ครับผม ครับผม
นะฮะเห็นบอกว่าจะมีขบวนยิ่งใหญ่เลย
ครับผม
มีช้างประมาณกี่เชือกที่จะไปรวมกันตรงนั้น
ปกตินี่ถ้าอย่าง บางปีถ้าช้างอยู่เยอะก็ไปเป็นร้อยครับ
อุ้ย
โด่งดังก็เพราะว่าช้างเป็นร้อยเชือกนี่แหละถึงดังไปทั่วโลก
ครับ
คือทางอบจ.ก็เข้ามา ช่วยประคับประคองช่วยมาทำ
วันนี้แห่ไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ที่คนที่นี่นับถือ
ครับผม
แล้วก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะช่วงเช้าก็จะเป็นการบวชเณร 9 นาฬิกา พอช่วงบ่าย
บวชพระ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผู้ใหญ่ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับสิ่งหนึ่งที่เราได้ข้อมูลมาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมนะผมหาข้อมูลครับผู้ใหญ่เขาบอกว่าในการที่แห่นาคช้างเนี่ยจากบ้านไปที่ดอนบวชเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับสา ครับ
ทุกครั้งประเพณีนี้นะทุกครั้งในบุญเดือน6นะประเพณีใหญ่นะ
ครับ
ทุกครั้ง ฝนจะตก
ทุกปีเลยครับ
ไม่แต่ว่าตอนนี้แดดจ้าเลยอะ
ครับผม
คือผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมร้อนเป็นจริงเหรอผู้ใหญ่
อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมอยู่นี่ตลอดจนอายุ50กว่าแล้ววันไหนที่มีการแห่นาค เหมือนเจ้าพ่อวังทะลุจะทำให้ฝนตกก่อนที่ช้างจะเดินออกแดดทุกครั้งเลยและทุกปีด้วย
หรอ ทุกปี
ทุกปีเลย
อันนี้ขอโทษนะผู้ใหญ่นะ
ครับผม
ผมเดินทางมาเนี่ยนะ
ครับ
สองข้างทางเลยนะเอาจริง
ครับ
น้ำเนี่ยไม่มีเลยนะแล้วไม่มีทางว่าฝนจะตกได้เลยนะแต่ผู้ใหญ่ยืนยันว่ามี
ครับ มี
เอาเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนี่ยภาพบรรยากาศในวันนี้นะครับผู้ใหญ่ขอบพระคุณมากเดี๋ยวเชื่อว่าผู้ใหญ่น่าจะยุ่งกับงานในวันนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ในการบวชลูกชายแล้วก็เดี๋ยวจะมีแขกเหรื่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
ภาพที่เห็นผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีช้างมาเขาจะมีการวาดเขาเรียกอะไร
วาดลาย
วาดลาย
ครับผม
บนช้างเมื่อก่อนก็วาดอย่างนี้แหละครับ
ครับผม เมื่อก่อนก็วาดลักษณะนี้แต่ไม่เก่งถึงระดับมีลายแต่เมื่อก่อนเขาจะใช้ขมิ้นกับปูน
แค่นั้นเองแต่ทุกวันนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม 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 ครับผม
เอ้าชมภาพบรรยากาศในวันนี้นะครับในการนะแห่นาคช้างไปที่ดอนบวชนะที่จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ผู้ใหญ่ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
นี่คือบรรยากาศนะครับในงานบุญเดือน 6 ของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ในการบวชนาคช้างนะครับแล้วก็ตอนนี้ด้านหลังผมนะฮะมีช้างประมาณ4เชือกตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องเขาเรียกว่าแต่งตัวให้ช้างอยู่นะเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการแห่นะฮะจากบ้านไปที่วัดนะบรรยากาศเนี่ยงานบุญเดือน 6 พี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้ก็จะมาร่วมงานบุญกันมีเครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะรู้สึกตื่นเต้นมากเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมี4เชือกแต่ว่าถ้าไปที่วัดมีเป็นร้อยถือว่าเป็นงานบวชนาคช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับไปชมกันครับ ยายสวัสดีครับ สวัสดีครับยายชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนางม่วงสุขศรีแม่ม่วงสุขศรีก็ได้
ยายม่วงเนาะ
ยายม่วงจ้า
ยายม่วงเป็นคนที่นี่เลย
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ72จ้า
72แล้ว
จ้า
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานบุญเดือน6 ของพี่น้องสุรินทร์ในการบวชนาคบนหลังช้าง
จ้า จ้า หมวดนางช้างจ้า
บวชนาคช้าง
จ้า
มีมากี่ปีแล้วยาย
กับมันหลายเติบแล้ว
นานแล้ว
นานแล้วนะ
แล้วมีช้าง
มีช้างเยอะ
เดี๋ยว เยอะเลยเหรอเป็นร้อยไหม
จ้า เป็นร้อยจ้า
จริงเหรอ
จริง
เขามีความเชื่อว่ายังไงบ้าง
โอ้มีความเชื่อเขาว่าแต่ปุแต่ก่อน บวชนาคช้างนี่ช้างบ้านตะกลางนี่10 เชือก100 เชือกก็เอาไปแห่ไปวังทะลุ
อ๋อครับ
จ้า จ้า
ใครมีช้างก็เอาช้างไปเหมือนไปทำบุญด้วย
จ้าไป จะทำบุญร่วมกัน
แล้วถ้าบ้านไหนไม่มีช้างล่ะยาย
ถ้าบ้านไหนไม่มีช้างก็ไปแห่นำกันก็ได้
ก็ไปร่วมในขบวนไปร่วมในพิธีเหมือนกันก็ถือว่าได้บุญเหมือนกัน
จ้า จ้า
แล้วนี้เดี๋ยวยายลำมะเนี่ย
ลังคมลำไม่ได้หรอก
ลำไม่ได้แล้ว ขอบคุณยายม่วงมากนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับหมอช้างนะครับซึ่งเป็นระดับครูบาเลยตอนนี้คุณพ่อนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญมานามสกุลแสนดีอายุ99ปี
99 ปี
99 ปี
โอ้โหยังแข็งแรงอยู่เลยพ่อ
ก็ยังงั้นแหละ
ยังวิ่งได้อยู่ไหม
วิ่งได้อยู่
<laughs> แล้วในการเป็นหมอช้างเนี่ยต้องเป็นยังไงบ้างพ่อ
<laughs> เป็นหมอช้างต้องครั้งแรกต้องไปชี้ก่อนอะไรก่อน
ปาชี้คือ
คือว่าไอ้แต่งตั้งเป็นหมอช้าง
พ่อเคยเข้าไปในป่าไปจับช้างตัวเป็นๆไหม
เคย
เหรอ ทีนี้ในการเป็นหมอช้างจะมีแต่ละตำแหน่งถูกไหมพ่อ
มีตำแหน่ง
ตำแหน่งแรกคือ
หมอจา
หมอจา
กับหมอเสดียง
สะเดียง
กับหมอสะดำกับหมออันนี้หมอใหญ่เขาเรียกหมอสะดำ
สะดำ และของพ่อคือครูบา
ครูบา
ในการแต่งตั้งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาต้องมีแม่เหมือนอย่างพ่อเนี่ยตำแหน่งครูบาต้องจับช้างได้กี่เชือก
ตั้งแต่หนึ่งเชือกขึ้นไปเลย
ทีนี้ในเรื่องของความเชื่อของนี่ครับศาลประกรรมครับพ่อ
โหศาลประกรรมเลยศาลที่นับถือมากๆเลยศาลประกรรมศาลประกรรมแรง
นั่นแสดงว่าพ่อไหว้มาตั้งแต่เด็กเลย
ไหวมาแต่เด็กเลย
หรอความเชื่อคืออะไรพ่อ
ความเชื่อคือแต่ปุญญาตาทวดมาเจ้าก่อน
เป็นที่รวม วิญญาณของบรรพบุรุษเราถูกไหมครับ
ครับ
แล้วตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มากไปยิ่งไปจับไม่ได้นะ
ถ้าไปจับแล้วเป็นไงพ่อ
มีจะอะไรเป็นไปไม่ได้ครับ
เหรอ แล้วในการไหว้ศาลพระกรรมเนี่ยพ่อส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะขออะไรกัน
ขอพรกับศาลพระกรรม ใครมาขอพร ได้ดีหมดเลย
เหรอพ่อเมื่อกี้เห็นมีพิธีในการไหว้ศาลพระกรรม
ครับ
แล้วก็มีการเสี่ยงคางไก่
เสียงข้างไกล
คางไก่นี่เสี่ยงเพื่ออะไรพ่อ
เพื่อเสี่ยงดวงมันเป็นไงดีหรือมันไม่ดีก็ต้องเสี่ยงดู
ครับ
ครับข้างไกลเมื่อกี้ว่าดีมากมากเลย
เหรอเป็นยังไงพ่อที่เมื่อกี้เสี่ยงมา
มันดีอันนี้ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้มากกว่าผลทุกสิ่งทุกอย่างทำมาค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างได้กันมาใครมาเซ่นไหว้ก็ต้องมีอันนี้มีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนอย่างนั้นนะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ในการเสี่ยงคางไก่นะในการบุญเดือน6เนาะ
ครับ
ในการบวชนาคช้างนะฮะพ่อเนี่ยเสี่ยงมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ดีกิจการดีการเงินดีเจริญรุ่งเรือง
ครับ
แล้วก็ทำการทำงานสิ่งใดก็ราบรื่นหมดเลย
ครับถ้ามีงานมีการจะเสี่ยงถ้าไม่มีไม่ได้เสี่ยง
อ๋อแล้วขอโทษนะพ่ออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ชนะครับ
เอาไว้ทำอะไรพ่อ
ตำแหน่งหมอช้างถ้าไม่มีชนะมันเป็นหมอช้างไม่ได้
อ๋ออันนี้เครื่องบ่งบอกตำแหน่ง
บอกตำแหน่ง
ถูกไหมพ่อแล้วตรงนี้ที่พ่อขอดไว้นี่คืออะไรพ่อ
เครื่องรางของขลังมันอยู่นี่หมดเลย้
โอ ย นี่มีเพียบเลยนี่ด้านข้างเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
และอันนี้คืออะไรพ่อนี่โทษที
นี่มหาสวัสดิ์ครับ
เอาไว้ทำอะไรพ่อ
ไปหากินอยู่หากินมันโชคมันลาภ
อ๋อเป็นเครื่องรางมหาสวัสดิ์นะเป็นเหมือนไม้เป็นเหมือนเถาวัลย์นะพ่อ
เป็นเรื่องรางของ เมื่อขวัน
ม้วนขดๆกันไป
ครับมันหายากถ้าเห็นเอารีบเอาเรื่องนี้ของดีเรื่องนี้
เหรอ ของดีเลยเหรอพ่อแล้วก็รอบตัวพ่อนี่มีเครื่องรางเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ขมวดไว้แล้วก็มีเหมือนแหวนงาช้างนะฮะด้านนี้พ่อที่ผมเห็นเมื่อกี้พ่อถืออยู่อันนี้คืออะไรพ่อ
ชนัยครับ
เอาไว้ทำอะไรพ่อขอดูหน่อย
ไว้เป่าเวลา
ผมจับได้ไหม
จับได้
จับได้นะขอโทษนะพ่อนะ
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนลักษณะเขาควาย
เขาควายป่าครับ
เขาควายป่าเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ
ครับ ชนัยครับ
ชไน
ครับเขมรเขาว่าสเนงเกล
สเนงเกล
สวยเขาว่าสั่ง
เอาไว้ทำอะไรพ่อ
ไว้เป่าไปจับช้างป่า
เหรอคือจะเข้าป่าไปจับช้างต้องเป่าวันนี้ก่อน
เป่าวันนี้ก่อน
เพื่อเป็นการบอกกล่าวว่าเราจะเข้าไปจับช้างป่าแล้วนะ
ครับครับ
แล้วพอเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยถ้าเผื่อแบบพลัดหลงกัน
ครับ
นะก็จะเป่าเสียงนี้เพื่อที่จะให้คนที่หลงเนี่ยตามเราเจอถูกไหมพ่อ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะนี่ขออนุญาตคืนพ่อ
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องราวของ เขาเรียกอะไรหมอช้างระดับครูบานะครับใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าในการจะทำพิธีเกี่ยวกับช้างเนี่ยต้องเชิญพ่อไป
ครับ
ทั่วประเทศเลยไหมพ่อ
ตัวประเทศเลย
นี่ไม่ธรรมดานะครับพ่อวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผมครับ
ในระหว่างที่เราเดินทางไปวัดแจ้งสว่างนะครับมาเจออีกหนึ่งขบวนนะครับในการบวชนาคช้างตรงนี้ฮะโอ้โหนู่นฮะ ถ่ายไม่ทันเลยครับมีการแต่งสีสันในตัวช้างมีทั้งหมด2 4 6 7 เชือกด้วยกันถือว่าเยอะมากครับแล้วก็เนี่ยฮะด้านหลังก็จะมีขบวนแห่นะของน่าจะเป็นญาติๆครับแล้วก็มีรถแห่ด้วยการเวลามันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเป็นกองยาวนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นรถแห่เครื่องเสียงแล้วดูความยิ่งใหญ่ความอลังการของงานบวชนาคช้างกันครับ นะตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเราเนี่ยด้วยความที่จะเข้าไปงานบวชนาคช้าง รถเข้าไม่ได้ครับเขาบอกว่าต้องใช้มอเตอร์ไซค์เราก็พยายามเดินหาแต่ก็ไม่มีนี่ครับได้ความอนุเคราะห์จากนี่ครับ ศูนย์คชศึกษาแห่งจังหวัดสุรินทร์นะฮะนี่อำนวยความสะดวกโดยการที่ให้รถรางของเราเนี่ยในการพาไปชมภายในงานว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ช้างแค่เชือก2เชือกเป็นร้อยเชือกแล้วก็ตอนนี้ทีมงานเรานี่ฮะนั่งกันนี่เอากล้องหน่อยกล้องหน่อยเดี๋ยวที่บ้านดูจะได้เห็นนี่ทีมงานเราพร้อมอัตราเลยนะครับแล้วก็นำทีมโดยนี่พี่มหาพาเราไปด้วยพี่มหาสวัสดีครับ นี่พี่มหาอยู่ที่ศูนย์คชศึกษาแล้วนี่คุณพ่อนั่งนี่เลย พ่อเชิญเลยนี่ เดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศงานบวชนาคช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ครับ ไปครับพี่มหา ตอนนี้เริ่มเข้าใกล้วัดขึ้นมาทุกทีนะครับแล้วก็โอ้โห รถเนี่ยติดตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็เห็นช้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับตรงด้านหน้าผม นะครับนี่คือบรรยากาศในเทศกาลบุญเดือน6ของพี่น้องจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปที่วัดใช่ไหมพี่มหา
เราจะไปวังทะลุเลย
วังทะลุเลยวังทะลุนี่มีความเกี่ยวข้องก็คือเมื่อสมัยก่อนจะใช้ที่ตรงนั้นนะเป็นการบวชนะครับเพราะว่ามีแม่น้ำหลายสายมาบรรจบตรงนั้นแล้วก็มีสันดอนขึ้นมานะครับแล้วก็คนที่นี่ใช้ตรงนั้นแหละครับในการที่จะบวชพระบวชเณรบวชนาคนะครับแต่ว่าในเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตอนนี้ก็มีโบสถ์และมีวัดและแต่ก็ไม่ทิ้งขนบประเพณีธรรมเนียมเดิมเอาไว้ก็ต้องไปที่นู่นก่อนถูกไหมพี่มหานะครับอ้าวนี่คือความเชื่อวัฒนธรรมของคนจังหวัดสุรินทร์แล้วก็พี่น้องชนชาติพันธุ์ชาวกุยครับ นะตอนนี้ผมอยู่ที่วังทะลุนะครับเป็นจุดที่
ชายอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ก่อนที่จะมีเหย้ามีเรือนพ่อแม่ก็ต้องจัดการบวชให้ลูกชาย
ขบวนนะในการแห่บวชนาคช้างที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย
เพื่อไปศึกษาธรรมวินัยเสียก่อน
จะมาที่นี่เพื่อที่จะนำช้างเนี่ย
การบวชนะครับการบวชของหนุ่มชาวโกยก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
นะเดินไปน่าจะเข้าใจว่าตรงที่เป็นสันดอนนะที่สองแม่น้ำเนี่ยมาบรรจบกันเขาเชื่อว่า
ของครอบครัวและชุมชน เมื่อถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน
พอสองแม่น้ำมาบรรจบกันเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนะครับจะมีสันที่เป็นทรายเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อก่อนนะครับยังไม่มีโบสถ์เขาก็จะนำหน้าที่จะบวชเนี่ยมาบวชบริเวณตรงนี้แต่ด้วยเวลามันผ่านล่วงเลยไปนะครับตอนนี้มีโบสถ์แล้วแต่คนสุรินทร์แล้วก็พี่น้องชนชาติพันธุ์ชาวกุยนะครับก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเดิมเอาไว้
6 ทุกปี นะครับเนื่องจากมีความเชื่อว่า นะครับรู้ปรินิพพาน ผู้ที่มาบูชาด้วยการปฏิบัติตามถือว่า ได้เห็นพระพุทธเจ้า ที่วัดตะกลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ในเวลาเดียวกันนะครับ และก่อนวันบวช 1 วันเนี่ยนาคในแต่ละหมู่บ้านก็จะจัดขบวนแห่
นะ พาช้างพานาคมาที่นี่ก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันบวชพระจริงแต่ว่าคุณผู้ชมครับผมได้ข้อมูลมาหนึ่งข้อมูลครับอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก
โดยเชื่อกันว่า การบวชนี้ ถ้าจะได้ให้ชื่อเสียง
เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ดุลพินิจ
หรือได้บุญมากก็จะต้องนั่งช้างแล้วก็แห่ไปเป็นระยะทาง
แล้วก็วิจารณญาณ ทุกปีทุกครั้งในการที่จะแห่นาค
ไกลๆ แล้วก็มีผู้คนร่วมขบวนแห่นาคเป็นจำนวนมากแห่มารวมกันที่บริเวณวังทะลุครับริมแม่น้ำมูล
นะฮะมาที่นี่ ฝนครับ ตั้งเขา อันนี้เรื่องจริงนะตอนแรกที่เรามาถึงเนี่ย
เพื่อที่จะทำพิธีเซ่นศาลปู่ตา
แดดจ้าเลยครับพอใกล้ถึงเวลาประมาณบ่าย
และขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ
1:30 นี่ตอนนี้บ่าย
พร้อมประกอบพิธีอุปสมบทบริเวณดอนบวชนะครับซึ่งเป็น
1 กับอีก 25 นาทีกว่าๆฝนตั้งเขาฟ้าเริ่มผ่า
เนินดินกลางแม่น้ำที่เกิดจาก
ฝนเริ่มลงแล้วครับตรงขบวนตั้งอยู่ตรงนู้นครับ
การที่ ลำน้ำชีไหลมาบรรจบกันกับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับคนที่นี่เชื่อว่า
แม่น้ำมูลนะครับทำให้เกิด
เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของศาลประกรรมแล้วก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของผี
วังน้ำวนแล้วก็เนินดิน กลางแม่น้ำซึ่งชาวบ้านเรียกบริเวณตรงนี้ว่าสิมน้ำ
บรรพชนของเขานะครับที่นี่ครับจังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้วก็เรียกติดปากกันว่าเป็นดอนบวชจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ
นะตอนนี้ขบวนบวชนาคช้างนะครับเดินทางมาที่ตรงนี้ครับนะตรงบริเวณสิมกลางน้ำนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยในการบวชของชุมชนที่นี่ชุมชนชาวกุยเนี่ยต้องมาบวชณสถานที่แห่งนี้หรือว่าคนที่นี่เรียกว่าดอนบวชนั่นเองนะครับตอนนี้นะนาคทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มทยอยมาถึงที่นี่แล้วนะขบวนโอ้โหช้างเยอะแยะมากมายครับแล้วก็พี่น้องที่เป็นญาติพี่น้องในที่นี่ก็มากันเต็มเลยนะนี่คือบรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับบรรยากาศวิถีชาวบ้านแต่ว่าดังไประดับโลกนะครับพิธีบวชนาคช้างนั่นเองที่จังหวัดสุรินทร์ จุดบริเวณด้านหลังผมนะครับเป็นบริเวณที่จุดแม่น้ำมูลแล้วก็แม่น้ำชีเนี่ยมาบรรจบกันพอดีแล้วก็เมื่อสมัยก่อนพอแม่น้ำมาบรรจบกันจะมีสันทรายเกิดขึ้นมานะครับตรงนั้นเป็นที่ที่เขาไว้บวชพระนั่นเองแล้วก็นี่ครับตอนนี้เริ่มมีช้างแล้วก็นาคเนี่ยลงไปในแม่น้ำแล้วนะครับลองดูครับโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากถือว่าเป็นงานระดับโลกเลยนะฮะ นะตอนนี้ขบวนนาคช้างนะครับเนี่ยลงน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหช้างกำลังเล่นน้ำอยู่นะฮะบรรยากาศที่สองฝั่งนี้นะครับคนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับลำน้ำมูลแล้วก็ลำน้ำชีนะครับที่มาบรรจบกันตรงนี้พอดีนะครับมีคนโอ้โหนักข่าวมาถ่ายทำทั่วเลยนะฮะนี่ครับนี่คือความ Amazing ของประเทศไทยเรานะฮะที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นวันนี้รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เนี่ยพาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นพิธีการบวชนาคช้างกันถือว่ามีที่นี่ที่เดียวในโลกนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้นะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองพิธีบวชนาคช้างนะครับด้านหลังนี้นะฮะถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากเป็นพิธีที่โหดังไกลระดับโลกเลยนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมนัทผีต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนทิ้งท้ายไว้ภาพนี้ครับพิธีบวชนาคช้างที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกจังหวัดสุรินทร์ครับสวัสดีครับ